ตัวนะ
อยู่ใส่โอ้ยเขาบอกหูจักตะปูหา
บ่อยู่ในถังยังอยู่
บ่
อยู่ในถังยังอยู่
เออ
เดี๋ยวกูจะไป
หลายตัวอยู่ครับ
จักเป็นได้ไหมตะปูหา
หิวถังมันดอก
วนนั้นทางยัง
ยังยังอยู่
เขาจะสวรรค์เราก็ตะปูหาดีเลย
นะครับตามที่ เอ่อต่อเองฟังเองนะครับแต่เข้าใจว่าหลังจากมาปรับปรุงแล้วเนี่ยก็ดังดีกว่าเมื่อเช้านี้อยู่นะครับ
ดังดังดัง
ตามหูผมดอกว่าเออหูผมนะครับ อืม
ดัง ดังแล้ว
แต่ว่าหูแต่แม่มนี่ก็จะดีกว่าหูผมอยู่นะครับ
อันเคี่ยงลงงอกงอกอยู่กับยังอันนี้อยู่เฉยอยู่
ย่างลบเอาละ
เคี่ยวออกเคี่ยวออกเคี่ยวสองบาทสามบาทก็คือเขา
โอ้หัวหน้าคุณนี่ไปเอากระสังหอดใส่นอนคอนแก่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อันตู้อันนี้โจมไปตากว่างพุ่นนี่เด้อตู้แม่มตู้ตากกล้วยค่อยพุ่น
โลโล โล
เดี๋ยวค่อยยกซ้ายกัน
มันค่อยสิถึกแดดพุ่น
ใส่
พุ่นเดินภาคต้นหมักน้ำนมไปให้มันแดดซอง
เออซ้ำซ้ำซ่านคนหลายคนเฮาขยกซอยกันจ้า
เดี๋ยวค่อยยกซ้ายกัน
อย่าให้มาแต่แม่มยกผู้เดียวบ่ได้เด้จ้า
บ่ละบอกแล้วไว้ซื่อๆยกผู้เดียวบ่ไหว
เออ เดี๋ยวตัว
มันหนักอยู่
เอิ้นเลยบ่ซ้ำซ่านพี่คนอยู่
บ่ บ่ถ้าในมือนี่ล่ะมือใดก็ได้ดอก
สิได้
เอาไปมันสิได้เอาไปไกลเติบอยู่นะ
แม่นเฮาสิได้ทำความสะอาดสถานที่จ้า
อื่นค่อยไปก็ได้
เออ
ออกที่ดีโลจัน
อืมครับนี่ล่ะลงสีมันจังสีนี่ล่ะมันมีอันดินมีนั่นอยู่แบบนี้มันถึงน้ำถึงหยังมันสิร่อนดอกมันเป็นด่าง
ว่าไหนตามมา
โอ้ย เจ้ามาทรมานกูเหอะกูใจสิขาด
จะน้อยก็มาหรอกนั่นนี่หัวหน้าคุณร้องเพลงเรื่อง
ไปรับจ้างบ่ตัดหญ้าให้ไผบุนี่คือว่าไปตัดให้ตาวินล่ะ
คือว่า
เห็นบอกกันไว้อยู่เด้ล่ะ
เพื่อเราบ่
มันมีประปามีหยังบ่
รักษาการนี่ล่ะ
อันนี้ก็จักอันอิหยังก็เราเอาขึ้นมาน่ะจักบูดอีหยังถามก็ว่าอยากปากหน้าบูดลึกตึ้ง
บ่
เออ ว่าว่าให้ตูวินนี่นี่
ยังว่าสิไปตัดให้อยู่
จักเป็นอีหยังอีกแล้วว่าถามก็ว่าอยากเว้าน้ำเฮานั่นนาบูดลึกตึ้ง
ไม่ต้องเงียบไปนะเดี๋ยวผมจะเพาะตัวนี้
อ่ะเทียบไปเนี่ยอยากไปบ่?